มึงจำกูคำพูดกูเอาไว้นะนะไม่คบคนไทยนะคะ คบแต่ฝรั่งชาวต่างชาติตอนนี้ถึงคบแต่คนต่างชาติพวกฝรั่งเท่านั้นแต่คนต่างชาติพวกฝรั่งเท่านั้นมึงหัดจำใส่กระบาลจำใส่โคกขี้โคกโคกควยแง่งแตกกันไว้ด้วย
ชีวิตของโรสแล้วก็ชีวิตของเจ้าหญิงไดอาน่าเนี่ยคล้ายกัน
นะไม่คบคนไทยนะคะคบแต่ฝรั่งชาวต่างชาติตอนนี้ถึงคบแต่คนต่างชาติพวกฝรั่งเท่านั้นกลับมาชมกันในคลิปหน้านะช่วยแชร์ช่วยกดไลค์ช่วยเม้นด้วยไม่ใช่เห็นแก่ตัวนะมันทุเรศมันกินแรงชาวบ้านทั่วทุกภาคทั้งประเทศทั้งนอกทั้งในประเทศ นะกูบอกเลยไม่ใช่เห็นแก่ตัวนะนะไม่คบคนไทยนะคะคบแต่ฝรั่งชาวต่างชาติตอนนี้ถึงคบแต่คนต่างชาติพวกฝรั่งเท่านั้นมึงถึงจิตวิปริตวิปลาส มึงจำกูคำพูดกูเอาไว้นะนะไม่คบคนไทยนะคะคบแต่ฝรั่งชาวต่างชาติตอนนี้ถึงคบแต่คนต่างชาติพวกฝรั่งเท่านั้น
ชีวิตของโรสแล้วก็ชีวิตของเจ้าหญิงไดอาน่าเนี่ยคล้ายกัน
กูก็ชีวิตสบายลอยลมนะคะ นะแต่กูยังเอามาออกคลิปช่วยเลยงานนะคะล็อกดาวน์อังกฤษเนี่ยสามหนแล้วนะ ถึงว่าถึงจะรถจะไม่ได้รับเงินแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยนะคะเหมือนอย่างที่รถได้ออกไปทำงานแต่ว่ารัฐบาลให้เงินอ่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะก็ถือว่าโอเคนะคะนะเออแล้วก็ไม่ได้เดือดร้อนนะคะประชาชนคนในอังกฤษในประเทศที่เจริญแล้วเนี่ยที่รัฐบาลเนี่ยเขาช่วยเหลือนะมันก็ไม่ได้เดือดร้อนมีปัญหาอะไรนะคะนะมึงหัดจำใส่กระบาลจำใส่โคกขี้โคกโคกควยแง่งแตกกันไว้ด้วยหน้านะช่วยแชร์ช่วยกดไลค์ช่วยเม้นด้วย นะกูบอกเลยไม่ใช่เห็นแก่ตัวนะนะไม่คบคนไทยนะคะ คบแต่ฝรั่งชาวต่างชาติตอนนี้ถึงคบแต่คนต่างชาติพวกฝรั่งเท่านั้นหน้านะช่วยแชร์ช่วยกดไลค์ช่วยเม้นด้วยทั่วทุกภาคทั้งประเทศทั้งนอกทั้งในประเทศ นะกูบอกเลยไม่ใช่เห็นแก่ตัวนะกูก็ชีวิตสบายลอยลมนะคะ นะแต่กูยังเอามาออกคลิปช่วยเลย นะไม่คบคนไทยนะคะ คบแต่ฝรั่งชาวต่างชาติตอนนี้ถึงคบแต่คนต่างชาติพวกฝรั่งเท่านั้น ตอนนี้ถึงคบแต่คนต่างชาติพวกฝรั่งเท่านั้นรวยเราก็ต้องคบกับคนที่ระดับเดียวกับเราไม่ก็ระดับสูงกว่าเรา มึงหัดจำใส่กระบาลจำใส่โคกขีโคกโคกควยแง่งตัดกันไว้ด้วย รวย เราก็ต้องคบกับคนที่ระดับเดียวกับเราไม่ก็ระดับสูงกว่าเรา
เพราะว่าพี่โรสเนี่ยรู้จักกับแฟนไม่ถึงหกเดือน นะคะ แฟนซื้อรถให้นะคะ ชื่อนามสกุลเป็นของพี่โรสเลย นะ ส่วนบ้านหลังเนี้ยอยู่ด้วยกันรู้จักกันไม่ถึงสามปี เขาเขียนพินัยกรรมให้แล้วนะคะ นะ เออ